ครับเบื่อข้าวโพดวันนี้จะพามาดูการเพาะหน่อไม้ฝรั่งนะครับ เพราะว่าหน่อไม้ฝรั่งช่วงนี้ราคาดีมากนะครับ มาดูวิธีการเพาะนะครับ วิธีการเพาะแบบง่ายๆนะครับ นี่ครับ คือการหว่านเลยนะครับ หว่านเมล็ดนะครับมาลงดินนะครับ แล้วก็ใช้ดินกบบางๆนะครับ แล้วก็ไปเลี้ยงในถุงดำอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู หลังจากหว่านเมล็ดแล้วนะครับ นี่ครับ ระบบใหม่เลยนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวไปดูที่ใส่ถุงเพาะชำไว้นะครับ ครับเราเดินมาดูนะครับ เดี๋ยวจะอธิบาย ให้ฟังนะครับ นี่ครับ หลังจากหว่านนะครับ หว่านแล้วก็จะมาพักไว้นะครับ ย้ายลงถุงดำอีกทีนึงนะครับ ทำลักษณะนี้นะครับ มันจะทำให้ นะครับ เบี้ยนะครับ หน่อไม้ฝรั่งเนี่ยนะครับ โตเร็วนะครับ โตเร็วนะครับ นี่ครับ จะลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ จะเห็นเป็นถุงแถวๆนี้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้หลังจากย้ายลงถุงดำแล้วนะครับ เลี้ยงไว้อีกประมาณ 45-60 วันนะครับ สามารถลงแปลงได้นะครับ รวมๆแล้วก็ประมาณเกือบๆ3 เดือนนะครับ คือเวลาไปปลูกนะครับ ปลูกลงแปลง แล้วเขาจะไม่ค่อยตายนะครับ เปอร์เซ็นต์รอดจะสูงมากนะครับ ถ้าเราใส่ถุงเพาะชำนะครับหว่านก่อนนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับ ใส่ใหม่นะครับ ใส่ใหม่เดี๋ยวลงปุ๋ยนะครับ เอาปุ๋ยช่วยเร่งหน่อยนึง ให้เขาแตกรากดีๆนะครับ แล้วก็ค่อยเอาไปลงแปลงนะครับ คือทำแบบระบบใหม่นะครับ ไม่หยอดเมล็ดลง พื้นนะครับ รอ 7-8 เดือนนี่ก็ไม่ทำแล้วนะครับ นี่คือการแบบทางลัดนะครับ จะเร็วนะครับ เพราะ เข้ามาปี65เนี่ยหน่อไม้ฝรั่งราคาดีมากนะครับโลละ200นะครับ เดี๋ยวไปดูตรง ที่เก่าอีกครับ นี่ครับถือเป็นพืช เสริมนะครับ ที่รายได้ดีนะครับหน่อไม้ฝรั่งนะครับ แต่ทำเยอะไม่ดีนะครับ ทำเยอะแล้วต้นทุนสูงนะครับการดูแลก็จะยากนะครับ อันนี้คือการหว่านนะครับหว่านเมล็ดลงดินก่อนนะครับ ปล่อยประมาณเดือนนึงนะครับ เดือนนึงแล้วก็ ย้ายลงถุงอีกทีนึงครับ ถุงเพาะชำอีกทีนึงไปเลี้ยงไว้อีกประมาณ45วันนะครับ แล้วลงแปลงใหญ่เลยนะครับ เปอร์เซ็นต์รอดจะสูงนะครับ ครับเดี๋ยวถ้ามี วันหลังจะพาไปดูแปลงที่เก็บเกี่ยวอยู่นะครับ